ส่งฟรีอยุธยานะครับส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บแวตนะครับก็ลูกค้าอยู่อยุธยานะครับก็ทำอาชีพค้าขายก็ ดาวมา160,000มั้งใช่ป่ะดาวมา160,000ใช่ป่ะดาวมา160,000นะครับ ก็แล้วแต่นะครับจะจัดดาวก็ได้ไม่ดาวก็ได้แล้วแต่ลูกค้าเลยแล้วแต่ความพึงพอใจลูกค้าเลยจะดาว 30,000 50,000 100,000แล้วแต่พี่ไม่ดาวก็แล้วแต่พี่เอาที่พี่สะดวกใจแต่ผมเนี่ยยินดีส่งทุกคันไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงที่บ้านที่ทำงานผ่านแล้วอนุมัติแล้วสไลด์ส่งอย่างนี้ส่งฟรีอยุธยา นะครับนี่รถสวย ภาษีต่อมาแล้ว67ภายในขัดสีฉวีวันมาครบหมด นี่ เดิมๆเลย นี่นะครับ สวย HRV ไม่รู้จะซื้อที่ไหนต้องซื้อที่ผม นี่ดูนี่ของครบหมดนะ โอ้โห โอ้ นี่ครับล็อกดงล็อกเด็กมีให้หมด นะครับเบาะเบิดทำความสะอาดให้หมดแล้วแล้วก็ส่งอย่างนี้เลยคือเราจะส่งแบบนี้ส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยเหมือนเดิมจ้ะก็ซื้อสดไม่เก็บแวตอยู่แล้ว นี่ครับห้องเครื่อง สวยงามนะครับก็ไปประมาณพี่มาไปกี่ชั่วโมงเนี่ย ชั่วโมงครึ่งถึงโอ้เร็วมากเลย แค่ชั่วโมงครึ่งก็ถึงลูกค้าได้รับรถแล้วนี่ก็ประมาณกี่โมง ก็น่าจะถึงประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับไปเดี๋ยวไปอยุธยากันนะครับวันนี้ส่งฟรีอยุธยานะครับ HRV หลังคาสลูปจ้า นี่ครับ ก็ตะกี้กล้องถอยใช้ได้เนาะนะเดี๋ยวดึงเบรกมือก่อน นะครับก็ เรามาลองดูกันนะครับว่าวิทยุใช้ได้ไหม โอเคนะ เพลงใช้ได้นะครับกระจกประตู4บาน นะครับ นี่ครับกระจกพับข้าง นะครับ คือจะต้องลองเทสให้ดูไม่ได้เลยแอร์เย็นแน่นอน รับประกันแอร์เย็นแน่นอนหลังคาสลูปเนาะ โอ้โหโคตรสวยเลย เรียบร้อยทำความสะอาด นะครับตามมาตรฐานของเรา รถสวยรถดี ต้องที่นี่ Tiger Used Car เท่านั้น นะไปแล้วไปอยู่กับเจ้าของใหม่ที่อยุธยาแล้วเฮงๆรวยๆจ้า นะครับก็ส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บ VAT ถ้าใครอยากได้แบบนี้มาเอากันได้ที่ Facebook Tiger Used Car นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำคัญเลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับก็ถ้าอยากได้รถสวยๆมีสาระดีๆนะครับก็ของเราไม่ได้ขายรถอย่างเดียวก็ยังมีสาระเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์มาให้ด้วยถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามถ้าสนใจรถ 094-314-64 ตัวนะครับ 094 314 64 ตัวนะครับอย่าลืมนะจ๊ะเรื่องรถไว้ใจคันนี้ได้ซ่อมฟรี2 ปีด้วยนะครับ เรื่องรถไว้ใจพี่เสือแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายจ้า